สวัสดีค่ะ ออมนะคะ วันนี้ออมก็พาเพื่อนๆมาเจอกับ Dior Micro เป็นไซส์ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลยค่ะ เพื่อนๆพร้อมจะแกะถุงไปพร้อมกับออมหรือยังคะ มาเริ่มกันเลย ผูกโบมาน่ารักมากเลยค่ะ อะไรเอ่ยจะมีอะไรมั่งนะ มาดูกันค่ะว่าไมโครจะทำรุ่นอะไรออกมาบ้าง แทนแทนแทนอะไรเอ่ย อะไรเอ่ยลุ้นจังลุ้นจังลุ้นจัง พนักงานห่อมาน่ารักมากเลยค่ะ มีหัวใจด้วย อะไรอ่ะ ใบนี้จะเป็นรุ่นอะไรนะ เพื่อนๆลองเดาดูสิคะ เป็นคาโลนะคะ สีอะไรเอ่ย สีชมพูน่ารักมาก น้องเป็นสีชมพูสวยมากเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวหนัง grain calfskin นะคะ คือจะทนต่อรอยขีดข่วน อุ๊ย เดี๋ยวดูกันไม่ชัด เดี๋ยวออมขอให้ดูใกล้ๆนะ เอายกนี่ไปวาง ส่วนตัวอะไหล่จะค่อนข้างเหลืองทองกว่าทุกตัว ตัวสายก็เหมือนกันค่ะ จะพิเศษกว่าตัวอื่น เป็นโลโก้ของโลโก้ Christian Dior เลยนะคะ จะค่อนข้างสวยมากเลยค่ะ ออมขออนุญาตยังไม่ใส่ให้ดูเนาะ เดี๋ยวเราไปดูใบอื่นกันต่อ เอามาถึงไว้ตรงนี้ก่อน ต่อไป ค่ะ เรามาแกะใบต่อไปกันเลยนะคะ น้องโบค่ะ แกะใบต่อไป แทนแทนแทน อะไรเอ่ย เพื่อนๆคิดว่าใบนี้จะเป็นรุ่นอะไรคะ เรามาแกะกันเลย กล่องน่ารักอีกแล้ว มีหัวใจอีกแล้ว อุ้ยเป็นถุงๆแบบนี้เอาว่าต้องเป็น Thierry Montale แน่เลย อุ้ยใช่จริงๆด้วย ขออนุญาตเก็บก่อนนะคะแทนแทนแทน ห่อมาสวยตลอดค่ะ อุ้ยสีดำสวยมาก สวยเนาะ เดี๋ยวนะ ขอถอดกันนะ โลโก้ก็เป็นสีเหลืองทองสวยมากๆเลยค่ะสำหรับ Thierry Montale ใบนี้นะคะ ก็จะเป็นหนังบล็อก calfskin ค่ะ เป็นหนังวัวผิวเรียบนะคะ จะค่อนข้างเกิดรอยได้ง่ายกว่าใบนี้ ถ้าใช้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ส่วนน้องก็ใบค่อนข้างแบบใหญ่กว่าใบนี้เนาะ ค่อนข้างใส่อะไรได้จุกว่า ใช้งานได้จริงกว่า สายน้องก็สวยงามเหมาะกับ everyday look มากๆเลยค่ะ ขออนุญาตแกะสายให้ดูก่อนนะ น้องสวยจริงๆ ใบเล็กน่ารักมาก เป็นไซส์ไมโครที่แบบว่าน่ารักมาก แล้วเพิ่งเข้ามาในไทยเลยนะรุ่นนี้ ตอนแรกจะมี Lady Dior ที่ออมเคยเอามาพูดตอนก่อนหน้านี้ แต่ใบนั้นคือมีใบเดียว แต่คือตอนนี้เขามีเข้ามาหลายใบหลายสีเลยค่ะ อย่างรุ่นนี้น่าจะมีประมาณ4สีนะ ถ้าออมจำไม่ผิดก็จะมีสีดำ สีเขียว แล้วก็สีฟ้า อีกสีหนึ่งออมไม่แน่ใจเลยค่ะ ให้เพื่อนๆเข้าไปดูได้เลยนะ เดี๋ยวออมจะลอง crossbody ให้ดูนะคะว่ามันจะประมาณไหน ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็คือตัดกับชุดสีขาวเดรสของออมมากเลยค่ะ น่ารัก แต่ใส่โทรศัพท์ไม่ได้นะคะ ใส่ได้แต่แป้งพับแล้วก็ลิปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ใบต่อไปกันเลยเนาะ เพื่อนๆคิดว่าจะเป็นรุ่นอะไรคะ ออมว่าต้องเป็น อะไรสักอย่างหนึ่ง สนุกมากกับการแกะของใหม่ เพื่อนๆมีความสุขไหมเวลาเห็นกระเป๋าใบใหม่ๆ เห็นอะไรใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ย เห็นแล้วแบบ ชุ่มฉ่ำหัวใจ มาลุ้นกันค่ะ ว่าจะเป็น รุ่นไหน กล่องก็น่ารักเหมือนเดิมอีกแล้ว ออมว่าต้องเป็นคาโลแน่นอน ต้องใช่แน่ๆ เพราะว่าเป็นทรงสี่เหลี่ยม ใช่จริงๆด้วย เป็นสีอะไร โอ้ย สีเขียวเหนียวซับนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าสวยไหม กับสีชมพูอันไหนจะสวยกว่ากัน อุ้ยน้องใบนี้ใส่สายมาแล้วค่ะ อ๋อไม่ต้องใส่ น้องใส่มาพร้อมแล้วใบนี้ น่ารักมาก ตัวโซ่ก็แบบเหลืองอร่ามมาก ถูกใจ สำหรับหนังตัวนี้นะคะ จะทนต่อการใช้งาน จะไม่เป็นรอยขีดข่วนง่ายเหมือน Thirty นะคะ เนี่ยน้องน่ารักมาก สะพายได้2แบบนะคะ จะเป็น crossbody หรือว่าจะเป็นแบบนี้ก็ได้ นี่นะคะ สวยไหม สวยเนาะ สวยไม่ไหว สวยตะลุกมาก สวยอะแล้วนะคือหนังแบบนิ่มแบบโอเคเลยอะดูนะคะ อันนี้ก็คือแบบค่อนข้างแบบก็ใส่โทรศัพท์ไม่ได้เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าใครมีโทรศัพท์ฝาพับซัมซุงใส่ได้นะคะ น่ารักสีเขียวกับสีชมพู เพื่อนๆชอบใบไหน ใบไหนน่ารักกว่ากัน เอาว่าน่ารักทั้ง2ใบเลยค่ะ ก็เหมาะกับ2ลุคเนาะ อ่ะ ต่อไปเรามาที่ใบต่อไปเลยดีกว่า โอ้ยมันเยอะมากเลย ออมขออนุญาตเดี๋ยวจัดระเบียบแป๊บนึงนะ อ่ะ ก็จะเหลืออีก2ใบเนาะ เรามีอีก2ถุง มาที่ใบต่อไปเลยค่ะ ใบนี้จะเป็นอะไรคะ มาดูกันเลย ชอบมาก อยากจะแกะสัก10ถุง ดีใจมากเลยนะ ออมได้ซื้อวันแรกที่ขายในไทยเลยนะคะ แบบสวยมาก พอเอทักมาบอกนี่คือแบบอุ้ยเป็นใบที่เหมาะกับฉันมาก เป็นไซส์ที่แบบ ใช้งานไม่ได้ แต่มีคุณค่าทางใจมากค่ะ มาแกะกันต่อเลยนะ อันนี้จะเป็นอะไรเอ่ย แผ่นแผ่นแผ่น อันนี้ต้องเป็น เพื่อนๆว่าเป็นอะไร เพื่อนๆว่าเป็นอะไร ลองทายกันมาดูนะ ออมว่า saddle แน่เลย ใช่เลย เป็น saddle สีดำนะคะ น่ารัก ตะมุตะมิสำหรับ saddle ตัวนี้นะคะ จะเป็นหนัง goat skin นะคะ หรือหนังแพะนั่นเอง จะค่อนข้างทนรอยขีดข่วนได้พอๆกับหนังวัว หรืออาจจะโอเคกว่าเลย ส่วนตัวอะไหล่ตัวนี้นะคะ จะเป็นทองรมควันค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมเอาให้ดูใกล้ๆ จะแบบจะไม่ทองเท่า Thirty ตัวนี้นี่ สีจะค่อนข้างต่างกันเลยค่ะ อันนี้จะให้อารมณ์ค่อนข้างแบบวินเทจนิดนึงนะคะ แต่ถ้าใครแบบกลัวแบบหายไปไหนแบบไม่โอเค เราสามารถซื้อสายเพิ่มได้นะคะ เพราะออมก็ซื้อสายเพิ่มมาเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ สายน่ารักมากสวย พอๆกับกระเป๋าเลยค่ะ เข้ากันมากเลย เดี๋ยวเรามาดูสายกันเนาะ เอากระเป๋าวางก่อน น่ารักมากเลยนะ มีที่ใส่บัตรข้างหลัง แต่จริงๆมีที่ใส่บัตรทุกรุ่นเลย ออมลืมพูดไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสายกันว่าน่ารัก ตัวสายก็น่ารักเหมือนกระเป๋าเลย น่ารักมาก น่ารักจริงๆ นี่นะคะ พนักงานน่ารักมาก ห่อให้ดีทุกอันเลย นี่นะคะ แกะแกะแกะ ดูสิให้กล่องใหญ่สายนิดนึง นี่ค่ะ แกะกันเนาะ ดูค่ะ สายจะเขียน Christian Dior เลยนะคะ จะเป็นสีค่อนข้างกลมค่ะ ส่วนตัวอะไหล่ก็จะเป็นสีคล้ายๆกับ saddle เหมือนกันนะ แต่เหมือนจะเหลืองกว่านิดนึง เพราะว่าถ้าใส่ด้วยกันแล้วแบบน่ารักมาก ใส่เป็นตัว C นะคะ นี่ค่ะ ก็จะให้อารมณ์ประมาณนี้ สามารถปรับสั้นปรับยาวได้ จะสะพายแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็น crossbody ก็ได้ แค่เราปรับสายตรงนี้เพิ่มเนาะ แล้วก็จะเป็นนี่ cross ก็จะประมาณนี้ จะให้ลุคแบบน่ารักเท่ๆแบบ sport sport นิดนึงเนาะน่ารักมากเลยค่ะ แต่สำหรับใบนี้จะค่อนข้างเหมือนใส่อะไรได้น้อยกว่าใบอื่นๆ ทั่วๆไปเลยค่ะ โดยส่วนตัวนะคะ ออมชอบใบนี้ค่อนข้างมากที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าแบบเป็นสีดำและหนังแบบค่อนข้างโอเค แล้วแบบสายก็คือแบบ detail น่ารัก คือจะใส่เสื้อยืดขาสั้นหรือว่าจะแต่งตัวสวยคือก็สามารถได้กับทุกลุคเลยค่ะ คือแบบน่ารักอ่ะน่ารักมากคือแบบเหมาะไหมคะ สวยเนาะสวยไม่ไหวเลย ต่อไปดีกว่าเรามาที่ใบต่อไปใบสุดท้ายแล้ว เพื่อนๆคิดว่าจะเป็นรุ่นอะไร ออมคิดว่าน่าจะเป็นรุ่นคลาสสิกของเขาเลย รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นที่ขายดีตลอดกาลค่อนข้างมีหลายไซส์เลยนะคะ มาที่ใบสุดท้ายของเราแล้วนะคะ เพื่อนๆคิดว่าเป็นอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ออมคิดว่าต้องเป็นรุ่นฮิตของเขาเลย เป็นรุ่นคลาสสิกที่แบบทุกคนควรมีถ้าใครรักในแบรนด์นี้ ออมคิดว่าต้องใช่แน่ๆแต่เพื่อนๆก็อาจจะรู้กันอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าในเน็ตก็ค่อนข้างจะมี รูปลงค่อนข้างเยอะแล้ว แต่อยากรู้ว่าน้องจะสวยแค่ไหนเนาะ จะเล็กยังไง สีเป็นยังไง แทนแทนแทน Lady Dior จ้า สีน่ารักมาก สีแดงคือก็เข้ากับชุดออมนะ เรามาดูกันเนาะน้องค่อนข้างน่ารัก สายก็เป็นสีแดงค่ะ ค่ะสำหรับ Lady Dior ใบนี้นะคะ เป็นหนัง lambskin ค่ะ หนังแกะนั่นเองสำหรับตัวอะไหล่เป็นสีแชมเปญค่ะ จะไม่เหมือนสีทองอย่างนี้นะคะ หรือจะไม่เหมือนสีทองลมควันอย่างนี้จะเป็นสีแชมเปญค่อนข้างสวยมากๆเลยค่ะ น้องเหมือน Lady Dior ทุกอย่างแค่ย่อส่วนลงมาสำหรับใครที่ชอบใบเล็กๆออมว่าเหมาะนะคะ เพราะมันเป็นรุ่นที่ถือว่าต้องมีเลยแต่เราลองมาใส่สายกันดูเนาะ สามารถปรับได้แต่เราลองมาใส่สายกันดูน่ารักมากคือแล้วตัวสีอะไรอ่ะเขาไม่ทองแบบเอะอะเขาทองแบบค่อนข้างจะลูกคุณนะคะ ซึ่งตัว Lady เนี่ยเข้ามาค่อนข้างหลายสีมากค่ะ แต่ตัว Saddle นี่จะมี 2 สีค่ะ อันนี้จะค่อนข้างมีหลายสีเพื่อนๆลองเลือกดูได้เลยนะ ว่าใครชอบแบบไหนลุคอะไรออมว่าสวยหลายสีเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นสีแดงเนาะแต่ออมว่า Lady ก็จะเหมาะค่อนข้างแบบว่าสะพายประมาณนี้สวยๆอย่างนี้นะคะ ถ้าจะเป็น crossbody ก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องปรับสายนิดนึง แต่อันนี้ก็คือออมก็ปรับมาสุดแล้วเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ อ่ะ เรามาพูดถึงกระเป๋ากันจบแล้วเนาะ อ่ะออมก็เปิดกันไปทุกใบแล้วนะคะ เพื่อนๆคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าแต่ละใบราคาสนนอยู่ที่เท่าไหร่ เห็นบางใบจิ๋วๆแบบนี้ราคาไม่จิ๋วเลยนะคะ ราคาแรงอยู่เด้อสำหรับราคานะคะ เดี๋ยวเรามาดู 4 ใบนี้กันก่อนเลยค่ะสำหรับ Caro 30 Monta แล้วก็ Saddle นะคะ ราคาสนนจะอยู่ที่ประมาณหมื่นปลายปลายหลักหมื่นนะคะ ไม่ใช่หมื่นต้นๆหลักหมื่นปลายๆค่ะ ส่วนตัวสายเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหลักหมื่นต้นๆค่ะ ซึ่งเป็นราคาที่จับต้องได้ง่ายมากสำหรับ Dior ถือว่าเป็นราคาที่แบบ basic ของเขาอะเนาะ ส่วนน้องคนนี้ก็รู้เนาะว่านะมันค่อนข้างแบบมีราคานิดนึง แต่ก็ไม่แรงมากนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณแสนต้นๆค่ะ คิดว่าสำหรับ Lady เป็นรุ่นที่น่าลงทุนนะคะ เพราะถือว่าถ้าเราใช้ไปแล้วเราไม่ชอบ เราสามารถขายได้นะคะ มันก็จะค่อนข้างได้ราคาอยู่ค่ะ ทุกรุ่นสามารถขายได้หมด มันก็จะไม่สูญเปล่าถึงน้องจะใบเล็กใบจิ๋วราคาแอบแรงนิดนึง แต่สุดท้ายก็อาจจะกลับกลายมาเป็นเงินได้นะคะสำหรับวันนี้เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบคลิปที่ออมทำไหม ถ้าเพื่อนๆชอบ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ อยากให้ออมแกะอะไรหรืออยากให้ออมพาไปดูอะไรสามารถแนะนำเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ออมขอกำลังใจนิดนึงนะ กดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปแรกของออมด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย